สวัสดีครับผมสัญชัยนะครับจากร้านจรรยาค้าไม้อยุธยานะฮะ ก็ คลิปวิดีโอคลิปนี้นะครับโอ้โหร้อนๆเลยฮะผมเชื่อว่าร้อนทุกที่นะฮะอุณหภูมิตอนนี้ที่ผมดูอยู่ก็41องศานะ ตอนนี้เวลาบ่ายโมงที่จังหวัดอยุธยาเนี่ยร้อนเดือดๆระอุเลยฮะ แต่ยังไงก็ต้องมาอัปเดตให้ชมบ้างนะฮะ คลิปนี้ก็จะมาดูลักษณะการทำงานของบ้านน็อกดาวน์โครงสร้างเหล็ก ผมก็จะพูดแค่ในมุมมองที่ผมทำงานนะฮะ แล้วก็จะมาตอบคำถาม บางข้อที่ลูกค้าสงสัยนะฮะว่าบ้านประเภทนี้ ทนไหมอายุการใช้งานนานไหม ผมก็จะบอกกันเลยในลักษณะของผมเนี่ยวัสดุที่ใช้สร้างบ้านต่างๆเนี่ยไม่ได้มีอะไรแตกต่างจากบ้านอยู่อาศัยทั่วไปเลยฮะมันก็วัสดุทำบ้านทั่วไปเนี่ย ลูกค้าจะเข้าใจผิดอยู่นิดเดียวเองครับตรงคำว่าบ้านน็อกดาวน์เนี่ย มันจะต้องเป็นวัสดุที่ low cost ลงมา เป็นเหล็กไม่ดีเป็นไม้ไม่ดีอ่ะงานของผมมันไม่ใช่แนวนั้นนะจริงๆอ่ะคำว่าบ้านน็อกดาวน์มันคือบ้านที่สร้างเสร็จจากโรงงานนะฮะแล้วก็ยกไปส่งเป็นหลังๆเนี่ยไปเก็บรายละเอียดหน้างานนิดหน่อย ความเข้าใจของลูกค้าก็จะมีความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนไปบ้างนะฮะว่าคำว่าบ้านน็อกดาวน์เนี่ยมันต้องไม่ทน ดูนะฮะด้วยตัววัสดุของเขาเองเนี่ยอายุการใช้งานมันหลายสิบปีอยู่แล้วฮะถ้าจะให้พูดตรงๆเนี่ยบ้าน ถ้าเราไม่ได้อยู่แบบสมบุกสมบันเนี่ย ผมรับประกันเลยเราไปก่อนบ้านแน่นอนนะครับ เพราะว่า เหล็กกัลวาไนซ์สนิมมันไม่ขึ้นวัสดุไฟเบอร์ซีเมนต์เนี่ยมันก็เป็นวัสดุที่ มันก็ทนนะฮะมันก็ทนมากเลยถ้าเราไม่ ไปมีอะไรแข็งๆไปกระแทกไปทุบมันแรงๆเนี่ยด้วยวัสดุมันออกแบบมาให้ใช้งานภายนอกอยู่แล้วอันเนี้ยอย่างอันเนี้ยเป็นไฟเบอร์ซีเมนต์ที่เป็นงานเซาะร่องเนี่ยอันนี้เป็นตัว V3 แล้วพอผมมาย้อมสีนะ เหมือนไม้นะฮะนี่ตรงนี้ไม้จริง อันนี้ไม้จริงอันนี้เป็นไม้เทียมเห็นไหมฮะใกล้เคียงเลยสวยเหมือนกันเลย อันนี้เป็นงานที่ผมทำ แล้วดูโครงสร้างเหล็กเนี่ยของผมลูกตั้งเนี่ยเหล็กกล่อง3ทั้งนั้นนะฮะกัลวาไนซ์หนามิล8งานไม่ได้ใช้ซีไลน์ โครงหลังคาผมเดินร้อยท่อระบบไฟฟ้าเรียบร้อยนะ ไม้อัดตัวนี้ไม้อัด OSB นะฮะลูกค้าลองไปดูข้อมูลมานะฮะมันจะมีอยู่2ประเภทก็คือกันน้ำกับไม่กันน้ำใช้งานหลังคายังไงก็กันน้ำมันเป็นหนึ่งในชุดอุปกรณ์ของ วัสดุหลังคา single roof เมื่อเรา จะมุงหลังคานะเราต้องเอาไม้อัดวางก่อน OSB เสร็จแล้วก็จะเป็นกระดาษดำม้วนๆตัวเนี้ย เสร็จแล้วก็จะเป็นแผ่นหลังคาซึ่งมันก็จะมาเป็นชิ้นๆเป็นแผ่นๆนะเป็นปึกๆอย่างเงี้ยแล้วเราก็ไปยิงเย็บต่อกัน มันก็จะได้เป็นหลังคา single roof ผ่านไปสัก 2-3 แดดมันก็จะสมานติดเป็นเนื้อเดียวกันฝนไม่รั่ว อันนี้คือ single roof นะฮะแข็งแรงขึ้นไปเดินได้เลยพวกนี้แข็งแรงแล้วของผมเป็นของแท้นะนำเข้าพวกนี้นำเข้าจากบริษัทนะครับอลูมิเนียม เป็นอลูมิเนียมเราสั่งสำเร็จรูปเลยจาก Windows Asia ความหนาของอลูมิเนียมมิล2มีมุ้งลวดมีรางเลื่อนทนครับ แต่ถ้าจะถามผมว่ามันจะอยู่ได้กี่ปีผมไม่รู้ครับผมตอบไม่ได้นะ เหมือนรถยนต์นะฮะซื้อมาป้ายแดงพร้อมกันเนี่ย คนนึงไอ้คนพี่เนี่ยซื้อพร้อมคนน้องเลยไอ้คนพี่เนี่ยทนุถนอมไอ้คนน้องเนี่ยเอาเข้าป่า ออกพร้อมกันสภาพมันก็ต่างกันเหมือนบ้านเลยฮะมันขึ้นอยู่คนอยู่อาศัยฮะ ถ้าคนอยู่อาศัยไม่ดีไม่ดูแลให้บ้านราคา5 ล้าน10 ล้าน ก็พังฮะมันก็โทรมอยู่ดีอะไรครับ แต่ส่วนใหญ่เนี่ยลูกค้าที่เขามาซื้อบ้านประเภทนี้มันเขาไม่ต้องคิดมากหรอกฮะมันไม่ต้องไปดูแลเอาใจใส่อะไรมากนะฮะไม่ต้องไปดูแลรักษามากไม่ต้องไปกลัวปลวกไม่ต้องไปกลัวสนิม ซื้อถูกใจจ่ายจบเข้าอยู่ แค่นั้นเองครับบ้านน็อกดาวน์ที่เป็นลักษณะงานโครงสร้างเหล็กมันไม่ต้องไปดูอะไรกันเยอะเลยเนี่ยมันจะเป็นแผ่นๆอย่างเงี้ยนะฮะหลังคาถึงกระรูป นี่ลูกน้องผมล็อกไว้ <coughs> ภายในก็พอเรา ใช้ไฟเบอร์ซีเมนต์นะครับปูพื้นเนี่ยผมใช้ขนาดความหนาเนี่ยเปิดตรงไหนเนี่ยไม่รู้ว่าลูกน้องมันล็อกไว้ยังไงนะ ไม่ดูแล้วกันนะดูข้างนอกไปก่อนเป็นพื้นลามิเนตนะงานผมทำเรียบร้อย อ๋อมันล็อกข้างในไว้ผมก็ไม่รู้ว่ามันจะล็อกอะไรหลายชั้น ไม่ดูแล้ว มันจะเป็นวัสดุไฟเบอร์ซีเมนต์นะฮะขนาด16 มิลปูพื้นก่อนพวกนี้แข็งแรง โอ้โหเอารถขึ้นมาจอดได้เลยนะฮะเนี่ยอย่างเงี้ยมอเตอร์ไซค์ขึ้นมาเหอะครับ รถยนต์นะฮะถ้าเราวางโครงสร้างได้ถี่พวกนี้มันแข็งแรงเสร็จแล้วก็ปูทับด้วยพื้นลามิเนต อยู่แล้วครับ ผนังก็เป็นไฟเบอร์ซีเมนต์พวกนี้ ทุบได้เจาะแขวนเฟอร์นิเจอร์ built-in ทีวีตู้เย็นทำได้หมดเลย นี่เป็นลักษณะงานโครงสร้างเหล็กเดี๋ยวผมจะให้ดูฐานรากนะ ฐานรากเวลาผมเชื่อมเหล็กเนี่ยดูโครงสร้างเหล็กนี่เป็นเหล็กกล่องใหญ่ๆเลยนะเพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงเลยว่าบ้านมันจะโยกจะคอนจะโอนจะเอ็นนะนี่มันเป็นงานสไตล์ร้านผมอยู่แล้วถ้าใครติดตามผมมาจากงานบ้านไม้นะ ผมจะมีมาตรฐานในการทำงานเนี่ยไม่ว่าจะเป็นบ้านไม้บ้านเหล็กเนี่ยประมาณหนึ่งเลย นะครับ มันจะได้ไม่ต้องไปกังวลกันที่หลังว่า บ้านมันจะดีจะทนหรือเปล่านะ นี่ก็จะเป็นงานเดี๋ยวจะโครงติดโครงฝ้านี่เป็นงานทรงตัว L ที่ลูกค้าไม่เอาดาดฟ้าข้างบนนะ ก็เข้าทำบล็อกแยกสายนะฮะ อันนี้ก็จะเป็น1ห้องนอน1ห้องน้ำนะฮะเดี๋ยวมีบันไดขึ้นด้านหลังนะในนี้ก็จะประกอบไปด้วยพัดลมดูดอากาศนะครับเดี๋ยวก็เสร็จงานก็จะมีชักโครกมีสุขภัณฑ์ห้องน้ำนะฮะที่ซึ่งเป็นอุปกรณ์มาตรฐานเนี่ย ผมก็ใส่ตามปกติ ยิงน็อตเนี่ยก็อัดทียิบขนาดนี้เลยนะ ผมก็ กำลังจะบอกอีกอย่างหนึ่งนะ ไปดูงานบ้านโครงสร้างเหล็กมาร้านอื่น ราคาประมาณนึงเลย ทำไมร้านจรรยาแพงกว่าเขาจัง ก็เนี่ยผมอยากให้ถึงได้อยากให้ลูกค้าเนี่ยเวลาดูบ้านเนี่ยอย่าดูแค่ผ่านคลิปให้มาดูของจริงครับมาดูกรรมวิธีในการทำงานเนี่ยว่า มันเหมือนกันหรือเปล่านะครับ แต่ถ้ามาดูแล้วก็ยังไม่ถูกใจก็ตอบคำถามตัวเองไม่ได้โหไปดูร้านนู้นมาถูกกว่าก็ถ้าเป็นผมอะ ผมจะไม่เสียมารยาทพูดแบบนี้ว่าร้านนี้ขายแพงไม่ดีไม่คุ้ม ก็เราพอใจที่นู่นก็ไปซื้อที่นู่นสิครับหรือพอใจผมก็ซื้อที่ผมแต่ไปดูที่อื่นมาที่นู่นราคาถูกโอ้โหแต่บ้านไม่ดีคุณก็ไม่จำเป็นต้องไปพูดกับคนอื่นเขาอย่างนั้นไม่ต้องไปพูดร้านอื่นเขาอย่างนั้นมีอะไรก็ ไปคุยกันเองแล้วไปวิพากษ์วิจารณ์เขาอย่างนี้มันเสียมารยาทนะผมก็วันๆหนึ่งก็เจอลูกค้าหลากหลายรูปแบบนะก็เจอประมาณนี้ หรือบางคนก็นั่งต่อราคาคุยกันอยู่สัก ครึ่งชั่วโมงชั่วโมงนึงลดให้เสร็จเรียบร้อยก็อ๋อเดี๋ยวผมกลับไปคุยกันที่บ้านก่อนนะ ผมก็แล้วคุณมันเสียเวลานั่งคุยกันทำไมมาต่อรองราคาได้อย่างที่ตัวเองต้องการแล้วก็เดี๋ยวกลับไปคุยที่บ้านก่อน ก็แปลกๆเนี้ยอากาศร้อนๆก็พยายามหัวจะไม่ร้อนตามนะครับ ก็ยังไงฝาก ลูกค้าไว้ด้วยนะฮะก็สำหรับคลิปนี้นะก็ขอบพระคุณลูกค้าทุกๆท่านนะฮะที่ติดตามรับชม ผมให้กำลังใจผมมาโดยตลอดนะฮะแล้วก็เดี๋ยว พบกันใหม่คลิปหน้านะฮะเดี๋ยวคลิปหน้าจะไปอัปเดตงานโครงสร้างบ้านไม้ให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับตอนนี้ช่างเยอะครับ ขอบพระคุณครับสวัสดีครับ